ตัวจริงแม่เตี้ยเวอร์
แม่ famous มาก
และอันนี้น้องบีจอกจอกนะทุกคนสวัสดีครับ
ไม่มีเลยแต่ละคนไม่สมสุข
แม่จอกจอก
คุณแม่ดาราสาวมาก
อะไร แม่หนูสวยหรือเปล่า สวย มึงเป็นนางงามได้เพราะมึงมีจริตเยอะกว่ามันนางงามมันต้องมีจริตต้องแรดต้องกระแดะต้องอิจฉาริษยาแย่งซีน
ไม่แล้วแม่เป็นนางงามไหมแม่เป็นนางงามไหม
มึงไม่เห็นเหรอคะมงกูสายสะพาย
เออ
นี่แหละตัวแม่เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้จัดชุดมาเพื่องานนี้เลยใช่ไหม
ฉันจะบอกเลยนะ Queen of สามคนอแมนด้า
อ่า
มาริยา แอนชิลี มาเอาฉันไปเป็น Queen of Master รับรองนางงามทุกคนมีจริตหมดเพราะอะไรไหมอีมาริยาก็เรียบร้อยติด
อ่า อ่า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 
อแมนด้าก็ใสๆอย่างกับตุ๊กตา แอนชิลีนางก็เรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้
น้ำตาลแม่อีกน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลล่ะแม่น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลล่ะ
น้ำตาลเหรอ นางชอบเบะปากใส่กู เออนะกูต้องฉากกับมันเลยรู้ไหมมันชอบเบะปากอีเนี่ยแล้วในทีมของมันน่ะมัน
ไหนท่าไหนท่าไหนเบะปากท่าไหน
มันต้องเนี่ย
เออ
มันไส้นะ ถามอะไรก็ไม่ถามเขาให้มึงมาเป็นนางงามมิสยูนิเวิร์สให้มึงมาตั้งตั้งคำถามนางงามออดิชั่นมึงหุบปากทำไมอีมัน
ยุมหัวไหมแม่ยุมหัวไหม
หยุมหัวมึงดีกว่า
แล้วตัวจริงตัวจริงแม่น่ารักนะทุกคน
ใช่ไหม มันต้องทำ entertain ใช่ไหมให้คนดูแบบ ดูแล้วมีสนุกมันมีเรตติ้ง นี่แต่ละคนมึงไม่มี energy อยู่ไหนเห็นไหม
ไหนไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตอนนี้นางงามมาแล้ว
โอ๊ย ดูแล้วง่วงนอนเว้ย
ดูกูก่อนเลย
แล้วกูไม่ด่าฉันมาเป็นกรรมการไง
อ่ะแม่แม่คนเดียวปีที่ชอบใครที่สุด พูดได้ไหม
ปีนี้เหรอ
ฟันธง
ใช่
โอเปา
คนเดียว
อ้อ
คนเดียว
เปิดฝัง
เออ
เดี๋ยวกันสิแอนนาเสือเป๊ปปี้แล้วก็นิโคลิน เมื่อคราวที่แล้วนะ
ให้เลือกคนเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มึง มันไม่ยุติธรรมนี่เพราะว่ามันมีสวยหลายคนไง
เออ เออ
แต่นี้
จับมือสองคน
ฮะ
จับมือสองคน
จับมือสองคน
จับมือสอง
สามสามมาสามคนจะ
ก็
เอา top top
มือสาม
จับมือสามนะ
สาม top สาม
อ่ะ
top สาม
โอปอเฟิร์สหวัง
โอปอ
แล้วก็แอนนาเสือ
ไม่มีนิกลีน
เพราะอะไรรู้ป่ะ อีนิโคลีนมันดัดจริตภาษาอังกฤษคนไทยฟังไม่ออก
ระวัง
งง
เออ
บ้ามึงต้องคว้ามงในไทยให้ได้ก่อน แล้วมึงค่อยไปพูดภาษาอังกฤษที่จักรวาล ให้ป้าพอล่าฟังว่าเขาซื้อหรือเปล่า
เออ
มึงต้องเอากระแสในไทยให้ได้มงก่อน ดัดจริต
ใจเย็น
มันเตี้ยเป็นไงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึง
แม่เบาไป
แก้ผ้าเลิกว่ายน้ำนี่
แกผ่า
เจอกัน
เออ
เจอกันเพราะว่ากูจะให้
แล้วแม่ใส่ชุดว่ายน้ำปะทะไหม
แม่ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยไหม
อ่ะใช่สิ
แม่ใส่ชุดว่ายน้ำปะทะเลย
โอ๊ย
เออ แล้วฉันก็จะไปเต้นทะเล
เออ
โอเค
เอาเองเอาเองเออ
โอเอเอนี่ไงโอเอเออ มันต้องทำให้คนดูมีความสุขใช่ไหมนี่กูมาดูเลยเครียดชิบหายเลยพูดภาษาอังกฤษกูต้องนั่งเหี่ยวฟังแต่ว่าอะไรวะแปลอะไรวะกูจะให้คะแนนกูให้ไม่ได้ไงกูไม่รู้ว่ามึงพูดอะไรอีโง่
เออ เออ
ใช่ไหม
ครับผม
ให้คะแนนไม่ได้ไงมึงว่าโง่ไหมล่ะโง่อีโง่เลิกดัดจริตพูดภาษาไทยได้แล้วค่ะรักประเทศไทยรักภาษาไทย ภาษาไทยมีคุณค่า
โอเค ขอบคุณครับ
ทุกคนนางงามมาแล้วนางงามมาแล้วเอาจริงๆนะทุกคนที่ให้โมนิก้ากับไอลีน่ามาเชียร์เซตแล้วนะ เริ่มมาเชียร์เซตแล้วนะ
อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ